สำหรับคำถามจากลูกค้าทางบ้านนะครับ หรือว่า พนักงานขายหน้าร้านนะครับ จะประสบปัญหาการพิมพ์กระดาษที่มีความหนามากเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งตัวอย่างวันนี้ผมจะใช้กระดาษที่เป็น Color Card Paper มีความหนาถึง สองร้อยห้าสิบ แกรมนะครับ เมื่อมีการพิมพ์งานไปที่เครื่องพิมพ์ Epson นะครับ บางครั้งก็จะเจอปัญหาเกิดอาการ Paper Jam หรือว่ากระดาษติดนั่นเองครับ เนื่องจากว่าความหนาของกระดาษเนี่ยอาจจะมีความหนาและก็แข็งพอสมควรนะครับ จริงๆ กรณีต้องการพิมพ์จากคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ เราสามารถตั้งค่าในการพิมพ์กระดาษที่มีความหนา หรือว่าซองจดหมายได้ครับ สังเกต กระดาษตัวอย่างนะครับ จะมีความหนา และก็ความแข็งพอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเราพิมพ์งานเอกสารหรือว่าพิมพ์งานจากการตั้งค่าแบบทั่วไปเนี่ยอาจจะเกิดปัญหากระดาษติดได้ครับ ซึ่งก่อนพิมพ์ เราต้องการตั้งค่าใน Driver ทำอย่างไรครับผม ใส่กระดาษไปที่หลังเครื่องพิมพ์ก่อนนะครับ ปรับตัวกั้นกระดาษให้พอดีกันกับไซส์ของกระดาษครับ จากนั้นกลับมาที่ตัว คอมพิวเตอร์เรานะครับ ที่เราต้องการพิมพ์ อันนี้เป็นงานตัวอย่างของวันนี้นะครับ สามารถตั้งค่าก่อนพิมพ์ได้ครับ โดยเข้ามาที่คำสั่ง เลือกคำสั่ง Print ครับ จากนั้นเลือกเครื่องพิมพ์ที่ต้องการครับ กดคำสั่ง Printer Property ก่อนจะทำการพิมพ์นะครับ เขาก็จะปรากฏหน้าต่างของ Driver มานะครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่ากระดาษ สำหรับการพิมพ์กระดาษที่มีความหนา หรือว่าซองจดหมายนะครับ ที่มีความหนาเช่นเดียวกันตั้งค่าตรงไหนนะครับ กดเข้ามาที่คำสั่งการบำรุงรักษาครับ จากนั้นเลือกหัวข้อการตั้งค่า Extend เมื่อปาดเปิดมาตรงนี้นะครับ สังเกตจะมีหัวข้อที่เขียนว่า กระดาษหนาและซองจดหมายนะครับ กดติ๊กครับผม จะมี ตัว chat box ขึ้นมานะครับ ให้เราอ่านทำความเข้าใจนะครับ ว่าการใช้ฟังก์ชันนี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะการพิมพ์แบบใดบ้างนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็กดตกลงครับ กลับมาตั้งค่าที่ระบบการพิมพ์ครับ เลือกกระดาษนะครับ จากนั้นก็เลือกกระดาษธรรมดา ความละเอียดก็ อาจจะเป็นมาตรฐานก็ได้ครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็เลือกคำสั่งพิมพ์ได้เลยครับ จากนั้นเขาก็จะมีคำสั่งเด้งขึ้นมาว่า กระดาษหนาและซองจดหมายถูกเลือกนะครับ ก็ สามารถกดคำสั่งพิมพ์ได้เลยครับ หรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยสามารถกดติ๊กไม่ต้องแสดงข้อความนี้อีกก็ได้ครับ การพิมพ์ด้วยโหมดนี้นะครับ เขาจะใช้เวลาในการพิมพ์มากกว่าปกตินะครับ เนื่องจากกระดาษที่มีความหนาเนี่ย เครื่องพิมพ์เขาจะค่อยๆดึงกระดาษลงมาที่ตัวเครื่องนะครับ เพื่อช่วยทำให้การฟีดกระดาษที่มีความหนาเนี่ย ไม่เจอปัญหากระดาษติดครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องพิมพ์เนี่ย สามารถใช้งานกระดาษที่มีความหนาได้นะครับ ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเป็นกระดาษที่มีความหนาสูงถึง สองร้อยห้าสิบ แกรมด้วยกันครับ อันนี้ก็
กูไปวอยไปทีโอมันชั้นไหน
ก็ปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นการพิมพ์กระดาษที่มีความหนาสูงถึง สองร้อยห้าสิบ แกรมด้วยกันครับ กรณีต้องกลับมาพิมพ์กระดาษที่มีความหนาปกตินะครับ อย่าลืม ไปเอาตัวเลือกในหัวข้อที่เขียนว่ากระดาษหนาและก็ซองจดหมายทิ้งด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นคำแนะนำสำหรับแอดมินนะครับ กรณีที่เรามีการพิมพ์กระดาษที่มีความหนาเป็นพิเศษ แล้วก็มีการพิมพ์ลักษณะกระดาษที่เป็นซองจดหมายด้วยครับ เพื่อป้องกันปัญหากระดาษติดนะครับ ใดๆก็แล้วแต่นะครับ กระดาษที่นำมาพิมพ์กับเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ ก็ต้องมีความยืดหยุ่นของตัวกระดาษ เพื่อเหมาะสมกับเครื่องพิมพ์ที่เป็นแบบ Inkjet ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอแนะนำวันนี้นะครับ เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ